หลายคนสงสัยว่านายหน้าค้างูเห่ามีจริงหรือไม่นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ไปฟังอาจารย์ธนพรวิเคราะห์นะครับ บอกว่าไอ้เรื่องงูเห่าสีส้ม ยี่สิบ ล้านเนี่ยมันโอเวอร์เกินจริง ช่วงนี้ชมคลิปอาจารย์ธนพรครับ
แล้วแชทไลน์ที่มันหลุดหรือข่าวที่ออกมาเนี่ยนะครับเฮ้ยอาจารย์มันจริงนะมันโน่นมันนี่มันนั่นผมบอกเลยนะโดนต้ม ปลุกปั่นยุยงบ่อนทำลายของแท้ ฮะจริงๆ
ครับอาจารย์จะ
เพราะนั้นพวกสีส้มนะงานนี้นะครับผมบอกเลยเปิดชื่อออกมา
อืม
นะครับผมไม่อยากบอกว่าเรื่องนี้ท่านปั้นน้ำเป็นตัว นะครับเพราะผมเนี่ยยังให้เกียรติท่านว่าเอออย่างน้อยท่านก็มีแชทไลน์มาอะไรมาตอนนี้ตลาดมันล้นน่ะ
อืม
คุณจะจ่ายเงินยี่สิบล้านไปเพื่ออะไร
ครับ
คำถาม ย้อนกลับมาง่ายนิดเดียวครับ วันนี้เนี่ยรัฐบาลนี้มีเหตุจำเป็นอะไรที่ต้องการเสียงเพิ่มเราเราเอาหลักตรงนี้ก่อนนะ
ครับ
มันไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเรียนเลยนะครับว่า เรื่องนี้เนี่ยนะครับไม่ต้องไปวิเคราะห์อะไรให้มันลึกซึ้งอะไรหรอกเอาหลัก demand supply หลักเศรษฐศาสตร์ง่ายๆเนี่ยเอามาคิดก็รู้แล้วว่ามันไม่เป็นเหตุเป็นผล
ครับ
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งเลยนะ ประเด็นที่สองเนี่ยอันนี้ผมพูดตรงๆนะ ไม่มีใครบนโลกใบนี้หรอกครับที่มีสตังค์แล้วจะใช้เงินอย่างไม่มีเหตุมีผล ไปท้าผมท้าดูเลย คนรวยอย่าว่าแต่คนไทยเลยคือคำว่าคนรวยสำหรับผมนี่คือรวยจริงๆนะ รวยระดับ เป็นเจ้าของพรรคการเมือง รวยระดับเป็นแกนนำทางการเมือง
ครับ
พวกนี้ไปดูแจ้งบัญชีทรัพย์สินกับปปช.ก็ได้ นะครับมีมากมายมหาศาลขนาดไหน คนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเขายืนหยัดทำการเมืองมาได้ขนาดนี้ คุณว่าเขาใช้เงินอย่างไม่มีสติหรือเปล่า ไม่มีแม้แต่คนเดียว เงินจะออกแต่ละบาท นะครับต้องคิดแล้วคิดอีกว่าออกไปแล้วมันคุ้มค่าที่ออกไป
อืม ครับ
แล้วสามเนี่ยมันมีบทเรียน ตอนสมัยลุงตู่จำได้ไหมมีงูเห่าย้ายออกไปใช้การได้กี่ปี ใช้การได้แค่หมดอายุรัฐบาลลุงตู่
อ่าใช่
แล้วงูเห่ากลุ่มนั้นไปต่อได้ไหมไม่ได
ไม่ได้
้
อืม
สอบตกหมด
ครับ
ต้องเป็นภาระของพรรคเขาด้วย เพราะนั้นพรรคไหนครับขอโทษนะมันจะโง่ไม่สรุปบทเรียน นะครับเงินทองเนี่ยนะครับถึงมันจะมีเยอะ
ครับ
แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะใช้สอยอย่างไม่มีสติ ผมเรียนนะครับแกนนำการเมืองนะครับตัวตึงขณะนี้ ในระบบการเมืองไทย ไม่มีแม้แต่คนเดียวใช้เงินอย่างไม่มีสติ
อืม
ผมยืนยันเพราะผมอยู่ในเหตุการณ์และอยู่ในแวดวงนี้มา เห็นอะไรมาเยอะ
ครับ
นะครับ ไอ้ที่บอกว่าเป็นกิโลกิโลน่ะนะครับผมเห็นมาหมดแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็นกิโลหรือมันจะสแกน คิว อาร์ code เนี่ย มันไม่ได้สำคัญเรื่องวิธีการในการแลกเปลี่ยนหรือวิธีการในการให้
ครับ
แต่มันสำคัญว่าหลักในการให้เนี่ยมันควรจะให้ขนาดไหน เราอยากได้ของดีเราก็อยากจ่ายเงินน้อย นะครับตอนนี้ตลาดมันล้นน่ะ คุณจะจ่ายเงินยี่สิบล้านไปเพื่ออะไร
อืม ครับ
อันนี้เอาพื้นฐานก่อนนะ คราวนี้ผมก็จะเอาหลักคิดในทางการเมืองที่คนการเมืองจริงๆเนี่ยที่เขาอยู่ในสนามเขาคิดกัน หนึ่งนะครับ ในการพูดเรื่องงูเห่าเนี่ย เราต้องเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเรากำลังพูดอยู่ สามสถานการณ์พร้อมๆกัน
มีอะไรบ้างครับ
สถานการณ์ที่หนึ่งก็คือว่าย้ายพรรคขาดลอยไปเลยอย่างที่ผมบอกไงมีสถานการณ์ยุบพรรคใช่ไหมครับพอยุบพรรคปุ๊บก็ไม่ไปต่อกับกับพรรคเดิม
อืม ครับ
นะครับก็แยกตัวออกมาพรรคใหม่
ครับ
นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเกิดมันต้องเกิดสถานการณ์แบบนี้ก่อนนี่คือเงื่อนไขที่หนึ่ง
อืม
นะครับหรือว่านะครับที่อยู่ในเงื่อนไขที่หนึ่งที่ใกล้เคียงกันได้ก็คืออะไรครับกรณีใกล้ๆเลือกตั้ง อยู่พรรคเดิมไม่ได้
อืม
นะครับก็อยากจะย้ายไปพรรคใหม่นะครับเพื่อไปลงเลือกตั้งในนามพรรคใหม่อันนี้คือเงื่อนไขนะครับหรือปรากฏการณ์ที่หนึ่ง ปรากฏการณ์ที่สองนะครับก็คือซื้อโหวต เป็นรายเป็นรายอีเวนต์ ซื้อโหวตเช่นอะไรครับอ่าโหวตไม่ไว้วางใจโหวตกฎหมายโน่นนี่นั่นเขาเรียกว่าซื้อโหวตเป็นรายอีเวนต์
อ่า ครับ อ่า
อันที่สามเนี่ยเขาเรียกว่าฝากเลี้ยง
อ่า ฝากเลี้ยงครับ
นะครับฝากเลี้ยงก็คืออะไรตัวอยู่พรรคหนึ่งแต่ใจอยู่พรรคหนึ่งเอาพูดตรงนะ
อืม
มีสสอยู่พรรคคุณเก่ง นะครับแต่ใจไม่อยู่แล้วอ่ะใจมาอยู่กับผมอ่ะผมจ่ายตังค์ให้อ่ะ
ครับ
ไอ้อย่างนี้แหละก็เรียกว่าฝากเลี้ยง เพราะนั้นเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามันมีอยู่เวลาเราพูดเรื่องงูเห่าเนี่ยนะครับผมอยากจะจำแนกก่อนว่ามันมีอยู่ ที่เป็นที่รู้จักกันในวงการเนี่ยมีอยู่สามประเภท
ครับ
นะครับเอาละ ประเภทที่หนึ่งก่อน ประเภทที่หนึ่งเนี่ยนะครับเวลาเขาดูดเนี่ยนะครับอันนี้ ผมไม่ reference ละกันนะครับเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวหลายๆคนจะมาตบปากผม นะฮะเอาเป็นว่าผมพูดโดยหลักการแล้วกัน
ครับอาจารย์
ท่านผู้ฟังก็ไปเดากันเอาเองคาดการณ์กันได้ กรณีที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เอาเป็นว่าเทียบเคียงจากที่เกิดขึ้นแล้วกัน นะครับเขาก็จะมีเงิน fix เป็นก้อนให้จำนวนหนึ่ง
อืม
นะครับ maximum เนี่ยก็ประมาณสิบล้านบาท
ยุคไหนครับอาจารย์
อันนี้คือเงินก้อนก็ยุคที่ผ่านมาไม่นานนี่แหละยุคที่เสียงปริ่มน้ำนี่แหละ
อ่า โอเค อ่า ครับผม
นะครับอ่าก็จะเป็น maximum ไม่เกินสิบล้านบาทอันนี้คือก้อนแรก ก้อนที่สองนะครับเมื่อไปอยู่พรรคเขาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้องเป็นสมาชิกสสพรรคเขาก็ต้องได้รับสิทธิ์เท่ากับสสพรรคเขาเดิม เช่นพรรคเขาเนี่ยดูแลสนับสนุนค่าใช้จ่ายสสเดิมเขา นะครับอยู่แล้วเข้าไปใหม่ก็ได้รับสิทธิ์นั้นด้วย นะครับแม็กซิมัม สองแสน
อืม
นะครับ ต่อมาอันนี้ทีเด็ดจริงๆคนถึงอยากไปเป็น อยู่ในขั้วรัฐบาล เพราะท่านนายกบรรหารเคยบอกว่าเป็นฝ่ายค้านแล้วมัน
อดอยากปากแห้ง
อดอยากปากแห้ง ขั้วรัฐบาลเนี่ยนะครับมันดียังไงเขาก็จะมีการให้สสนะครับไปเสนอโครงการ รัฐธรรมนูญห้ามใช่ไหม
ใช่
รัฐธรรมนูญห้ามนะสสห้ามนะห้ามไปยุ่งนะแต่จริงๆทำได้ไหมแอบทำกัน
ครับ อืม
<laughs> ทำยังไงใครอยากรู้นะครับ ดี เอ็ม มา
อืม
direct mail มาหาคุณเก่งนะครับและเดี๋ยววันหลังผมจะชวนคุณเก่งเราจัด
ครับ
เอฟ ซี Meeting อ่าใครอยากรู้อะไรลึกๆลับๆประเภทนี้
ครับ
นะครับอยากรู้ให้ถึงกึ๋น ก็สสนะครับก็จะไปแหมอย่าอย่าเรียกว่าสสไปทำโครงการเลยเดี๋ยวสสจะแสลงใจ ไปประสานกับหน่วยราชการหรือท้องถิ่นต่างๆนะครับให้ว่าสสจะช่วยผลักดันคนกลางให้นะครับ ส่วนราชการหรือท้องถิ่นอะไรนั้นเขาก็จะเซตโครงการผลักดันเข้ามาใช่ไหมครับสสพรรครัฐบาลก็จะไปผลักดันกับเจ้ากระทรวง
ครับ
ของกระทรวงที่พรรคตัวเองดูแลอยู่
อืม ครับ
ให้จัดให้กรมกองต่างๆจัดงบประมาณลงไปให้ พอจัดลงไปให้เสร็จเกิดอะไรขึ้นครับคราวนี้ก็เป็นเรื่องของกระบวนการจัดซื้อจัดหาจัดจ้างถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะนั้นกระบวนการจัดซื้อจัดหาจัดจ้างนี่แหละนะครับผู้รับจ้างเนี่ยนะครับก็อยู่ในเครือข่ายเดียวกับสส จากนั้นนะครับอาจจะมีกำไรเหลือจะมีส่วนเกินในทางเศรษฐกิจก็ไปเคลียร์กันเอาเอง
ครับ
นะครับเพราะนั้นมันก็จะมีสามก้อนแบบนี้
อืม
นะครับส่วนสามก้อนแบบนี้นะครับ ใครจะมามาบวกเวอร์วังอลังการก็สุดแท้แต่ นะครับแต่มาจาก เหล่านี้
ครับ
นะครับคราวนี้ไอ้ก้อนสุดท้ายเนี่ยนะครับก็มีคนถามผมว่าอาจารย์ครับ ไอ้ที่เขาจัดงบให้อะไรกันเนี่ยนะครับประมาณกันสักเท่าไหร่นะครับผมก็บอกว่าแม็กซิมัมก็ประมาณสักร้อยล้าน ร้อยล้านนี่ไม่ได้แปลว่านะครับสสคนนั้นเนี่ยนะครับจะเหมือนกับเออจะไปได้ผลประโยชน์อะไรสักร้อยล้านไม่ใช่
อืม
นะครับเพราะอะไรเพราะมันต้องทำผ่านกระบวนการนะครับโครงการต่างๆนะครับพูดกันง่ายๆว่าอย่างมากที่สุดเนี่ยนะครับเอาผมให้กันสุดๆเลยนะชนิดแบบ ข้าราชการก็ไม่ลำบากใจ
อืม
นะครับไม่ต้องไปเสี่ยงกับสตงเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ play safe กันเนี่ยนะครับก็ประมาณสัก ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พออยู่กันได้ นะครับแต่ถ้ารีดนาทาเรนก็แหมผมไม่ควรพูดคำนี้แต่ถ้ามือหนักนะครับไปถึง
อืม
สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ เจ้าหน้าที่ก็มีความเสี่ยงเยอะหน่อย
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้มันคือกลุ่มที่หนึ่ง
อืม
นะครับมันก็จูงใจกันด้วยเรื่องแบบนี้
ครับ
ส่วนอันที่สองเนี่ยไอ้ที่บอกว่าไปซื้อโหวตกันไปหลายครั้งเนี่ยนะผมบอกให้นะเก่าว่ะ ยุคนี้ไม่มีใครเขาทำ
ไม่มีแล้วนะยุคนี้
ไม่มีครับและไม่มีความจำเป็นต้องทำ
ครับ
นะครับซื้อโหวตเป็นรายครั้งเนี่ยนะครับผมพูดตรงนะ แหมมัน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 เชย นะครับมันเชยและในความเป็นจริงไม่มีใครเขาทำกันด้วย
อืม ครับ
เพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าข่าวรั่วออกไปเนี่ยนะครับ ทั้งฝ่ายซื้อและฝ่ายถูกซื้อพังทั้งคู่ไม่มีใครเขาทำ แต่นะครับไอเสียงโหวตที่เราบอกว่าเอ๊ะอยู่ดีๆทำไม ฝ่ายค้านมาโหวตให้รัฐบาล นะครับแล้วเราบอกเป็นงูเห่าเนี่ยมันเข้าเกณฑ์ ปรากฏการณ์ที่สามคือเราเรียกว่าฝากเลี้ยง
ฝากเลี้ยง อืม
พูดง่ายว่าอยู่พรรคเดิมเนี่ยนะครับก็ไม่ happy คือใจมาอยู่กับอีกพรรคหนึ่งแล้วแต่ตัวเนี่ยมันติดเงื่อนไขว่ากฎหมายบอกต้องสังกัดพรรคการเมือง
อ่า มันย้ายมาไม่ได้
สสไม่สังกัดพรรคเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้เป็นสส
ครับ
มันย้ายพรรคไม่ได้พรรคนั้นก็ยังไม่ถูกยุบ นะครับการฝากเลี้ยงนี่แหละมันก็เป็นที่มาของเรื่องการโหวตการอะไรต่างๆที่เราเห็น
ครับ
นะครับเพราะนั้นมันต้องแยกแยกก้อนกันให้เห็นอย่างนี้ก่อนแล้วแชทไลน์ที่มันหลุดหรือข่าวที่ออกมาเนี่ยนะครับเฮ้ยอาจารย์มันจริงนะมันโน่นมันนี่มันนั่นผมบอกเลยนะโดนต้ม โดนต้ม นะครับ
อ่ะต้มนะอาจารย์
สสสีส้มมาโดนต้ม
ครับ
นะครับแล้วผมบอกเลยนะบอกว่า เอาไหนๆก็โดนต้มแล้วนะเปิดเลย
อ่า
เปิดชื่อจริงออกมา
ครับ
ไม่ต้องเขินกันแล้ว
อืม
นะครับเราจะได้รู้ไงว่าเฮ้ยขบวนการ ต้มสสเนี่ยมีใคร นะครับแล้วขบวนการต้มสสเนี่ยต้องพูดตรงๆนะ ถ้ามาซื้อโหวตกันเป็นรายครั้งใช้เงินทำกันแบบนี้ต้องถือว่าพวกนี้เนี่ยต้องโดนดำเนินคดีนะผมบอกให้
ครับ
นี่เข้าข่ายอะไรเปล่า ดี เอส ไอ กรุณาไปดูด้วย
อืม
กกต.นะครับหรือเจ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไปดูด้วยนะครับเรื่องนี้เนี่ยนะครับ มันมีความผิดนะครับ พูดตรงๆนะถ้าเอากันให้ถึงขั้นว่าพวกพวกนี้เนี่ย ผมไม่อยากใช้คำนี้เลยนะแต่ใช้แต่แต่น่าจะใช้ได้ นะครับพวกนี้เนี่ย ปลุกปั่นยุยงบ่อนทำลายของแท้ ฮะจริงๆ
ครับอาจารย์จะ
เพราะนั้นพวกสีส้มนะงานนี้นะครับผมบอกเลยเปิดชื่อออกมา
อืม
นะครับผมไม่อยากบอกว่าเรื่องนี้ท่านปั้นน้ำเป็นตัว นะครับเพราะผมเนี่ยยังให้เกียรติท่านว่าเอออย่างน้อยท่านก็มีแชทไลน์มาอะไรมานะครับแต่ผมบอกไว้ก่อนด้วยที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันมีกี่กลุ่มกี่ก้อนในเรื่องนี้เนี่ยเรื่องนี้มันเป็นการ แหกตาเป็นการแกงเป็นการต้ม
ครับ
ส่วนทำไมต้องต้มล่ะอาจารย์ หลายคนก็ถามผมตั้งแต่เช้า อาจารย์เรื่องนี้เขาจะ ถ้าพรรคสีส้มไปฮุบเหยื่อพรรคสีส้ม จะเสื่อมเสียชื่อเสียง
อืม
ผมบอกว่าเฮ้ย ไอตอนงูเห่าออกไปตอนนั้นเนี่ยนะครับ <laughs> ตกลงเนี่ยพรรคก้าวไกลมันได้คะแนนเพิ่มหรือมันได้คะแนนลด
ครับ
มันได้คะแนนเพิ่ม
อืม
เพราะนั้นไอ้กลยุทธ์นี้เนี่ยนะครับถ้าจะมาต้มเพื่อหวังทำลายพรรคสีส้มเนี่ยนะครับผมว่าไปคิดใหม่เหอะ มีแต่จะเป็นปัจจัยทำให้พวกสีส้มแหละนะครับมันจะได้คะแนนเพิ่ม
ครับ
คือตอนนี้น่ะสีส้มเนี่ยนะครับก็โดดเดี่ยวผู้น่ารักอยู่แล้วพูดตรงๆนะโดนบีบรอบทิศทางอยู่แล้ว นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปบ่อนทำลายเพิ่ม นะครับแต่ถ้าใช้เกมนี้เมื่อไหร่แล้วก็นะครับคะแนนเพิ่ม
ครับ
ผมจะบอกว่าการบ่อนทำลายพรรคสีส้มเนี่ย นิติสงครามที่ค้างอยู่ในปปชก็เหลือเฟือ นะครับเดี๋ยวตัดคอไปกี่คนนะที่ผมเคยมาพูดนะยี่สิบห้าคน
อ่าใช่ครับ
ทั้งคุณเท้งคุณไหมคุณโลมคุณวิโรจน์โดนหมด นะครับ
อืม
ตัดคอด้วยนิติสงครามเนี่ยโอ้โหเป็นไงครับ ไม่ต้องจ่ายตังค์สักบาท นะครับนิติสงครามอันนี้นี่เราเบ็ดเสร็จเด็ดขาดด้วยเพราะอะไร
ครับ
เพราะยี่ต๊อกตัดสิทธิ์อย่างต่ำเท่าไหร่สิบปี
อืม
นะครับหลายท่านอาจจะโชคดีแจ็คพอตตลอดชีวิตด้วย
ครับอาจารย์
นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องนี้เนี่ยนะครับถ้าเอาเหตุผลมาอธิบายว่าขบวนการต้มหรืออะไรก็แล้วแต่นะทำไปเพื่อทำลายส้มเนี่ย ผมพูดตรงว่าไป ไปคิดใหม่
ครับ
นะครับเพราะว่าพวกงูเห่าที่ออกจากส้มเนี่ยนะครับ มันก็เห็นเห็นอยู่ว่ามันไปไม่รอดแม้แต่ตัวเดียว
อืม
แล้วคุณคิดดูว่าถ้าคุณจะต้องไปจ่ายเงินจ่ายทองขนาดนี้ ในช่วงเวลารัฐบาลเสียงล้นขนาดนี้ นะครับแล้วใช้การได้อีกแค่สองปี คุณจะโหวตอะไรกันอีกนักหนา
ครับ
มันแทบไม่มีแล้ว
อืม
นะครับก็เหลือแต่ปีหน้าไม่ไว้วางใจ นะครับที่มันจะเออทำให้เสียงรัฐบาลอาจจะมีความหวาดเสียวหน่อยซึ่งมันก็เป็นเหตุการณ์ในอนาคต
ครับอาจารย์จ๊ะ
ไม่มีความจำเป็นเสียงรัฐบาลล้นแล้ว
แต่ว่าถ้า ถ้ามองอีกมุมหนึ่งเขาไม่ได้ต้องการจะทำลายส้มนะแต่ว่าเขาต้องการสะสมเสียงเพื่อ
ครับ ครับ ครับผม
ปูไว้สำหรับการปรับครมต่อรองเก้าอี้อันนี้มันพอฟังได้ไหมฮะ
ครับผม ผมจะเรียนเลยนะ นะครับว่า ในการคิดโควต้าคอรมอน่ะเขาคิดกันตอนจับมือจัดตั้งรัฐบาล
ครับ
นะครับเอาผมยกตัวอย่างง่ายที่สุดสมัยรัฐบาลลุงตู่ ตอนนั้นพรรคภูมิใจไทยร่วมรัฐบาลด้วย พออนาคตใหม่ยุบมีสสอนาคตใหม่ย้ายเข้าภูมิใจไทยถามว่าภูมิใจไทยได้เก้าอี้เพิ่มไหม
อืมไม่ได้นะ
ไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องนี้ไม่เกี่ยว แต่ถ้ามาอธิบายว่านะครับถ้าอธิบายว่านี่เป็นการแสดงพลัง นะครับสะสมบารมีแสดง power ทำผลงาน
อืม
เพื่อเอาไว้ต่อยอดในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หรือเอาไปต่อรองเรื่องงบประมาณงบกลาง
ครับ
ในกระทรวงที่พรรคนั้นๆรับผิดชอบ ไอ้อย่างนี้นะครับพอรับฟังได้
อืม
นี่ผมใช้คำว่าพอรับฟังได้นะ
ครับ
นะครับผมใช้ตรงนี้ก่อนถ้าจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเหตุเป็นผลที่สุด มันก็คือกรณีสุดท้าย